เจ้าตั๊กแตนว้าว ดูครับดูชมตั๊กแตนครับ นี่ครับเออ เป็นตัวอะไรเอ่ย เออตัวอะไรครับ เออ เออจุ๋งนี่จุ๋งไปแล้ว นี่ครับมานี่แล้วครับ อันนี้ไม่มีอะไรครับวันนี้มาถ่ายบริเวณรดน้ำต้นไม้ครับ บรรยากาศเช้านี้ก็ดีครับอากาศเย็นสบายครับ วันนี้ท้องฟ้าสดใสมากเลยครับ มาดูครับ นี่ครับต้นกวบเขียวมรกตออกดอกอย่างสวยงามครับ ให้โชคมาแล้วสองงวดนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้จะเอาโชคมาฝากอีกครับ เมื่อวานก็หวยลาวออกครับสี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ออกดอกสวยงามครับปกติไม่ออกดอกหน้านี้นะครับ ดอกมรกตครับ บริเวณบ้านก็ไม่มีอะไรครับเช้านี้ มายังไงครับตั๊กแตนนี่ครับ ตั๊กแตนมาตั้งกานะครับ นี่ครับตั๊กแตนเจ้าตั๊กแตนครับ เนี่ย ไปหากินหญ้ากินอะไรนะครับ ตั๊กแตนปกติก็ไม่มีนะครับ เจอตั๊กแตนในกรุงเทพครับ ตัวใหญ่ด้วย ครับ บริเวณบ้านก็ประมาณนี้ครับข้างสวน ต้นกล้วย ปลูกผลไม้ปลูกผักกินครับ นี่ครับไปดูต้นนี้ครับนี่คือต้น ก็เรียก ผักหวานครับต้นผักหวาน เนี่ยครับยอดใหญ่เลยครับเนี่ยครับผักหวาน หวานป่าหวานบ้านเนี่ยกำลังสวยมากครับ มีสี่สองต้นครับ กำลังแยกแขพันธุ์สักห้าต้นจะได้ไหมครับ ออกมาปลูกครับ พอได้ผัดครับ ผัดอร่อยนะครับตัวนี้ผัดใส่น้ำมันหอย เนี่ยครับ ต้น เรียก รดน้ำทุกวันก็ขึ้นครับ เจ้าสองตัวก็อยู่นู่นครับ ไอ้อ้วน ไม่เจอกันนานแล้วครับไอ้อ้วนเจอไอ้อ้วนหน่อยครับ ว่าไงครับอ้วนครับ เอ๊ะ ว่าไงครับไอ้อ้วนชอบเล่นดินทรายครับ วันนี้อากาศเย็นครับ อากาศเย็นมากเลย น่าจะหนาวลงทุกวันแล้วครับตอนนี้เริ่มอากาศเย็นแล้วครับเริ่มวันที่หนึ่งที่ห้าแล้ว พรุ่งนี้ก็วันที่หนึ่งแล้วครับนะครับ อากาศเริ่มเย็นนะครับ นี่ไม่มีอะไรมากครับถ่ายเรียนบ้านให้ดูครับ หน้าบงหน้าบ้านรดต้นไม้ไป สัพเพเหระนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้จะเอาโชคครับเย็นนี้จะลอง ขอโชค กับต้นกวักมรกตดูครับเผื่อได้สามตัวตรงพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวไหนครับผม